อากาศข้างนอกดูสิ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หอพักนะ กันทรวิชัย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับผม
เฮ้เป็นไงบ้างครับทุกคนหลังจากที่ เราอาบน้ำมาแล้วนะฮะ เราก็จะมาเช็ค งานที่เรายังไม่ทำนะฮะเช็คตารางชีวิตว่าเรายัง ต้องทำอะไรบ้างในวันนี้นะครับซึ่งในวันนี้ผมก็มี ไปถ่าย MV นะครับ นะครับของพี่บิ๊กนิวในช่วงโควิดแบบนี้ครับก็ไม่ค่อยได้ไปไหนครับ ก็อยู่
เอาละฮะทุกคนวัน พอมา ถึงตอนนี้เราก็จะออกไปข้างนอกกันนะครับ เพื่อที่จะไปถ่ายงานนั่นเองวันนี้เรามีถ่ายงานนอกสถานที่ ครับ ป้องกันด้วยแมส ใช่ไหม แล้วก็ ป้องด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับป้องกันอย่างเต็มที่ แล้วเราไปกันเลย เฮ้ทุกคนวันนี้เราก็ไปกับ บัดดี้สุดน่ารักของเรา เพื่อที่จะไปถ่ายงานข้างนอกนะครับผม ไปกันเลย เราจะไปกินข้าว เฮ้ทุกคนวันนี้เราก็มา ที่ร้านข้าวแล้วครับเรามาเจอ
สวัสดีครับผม
มิตรสหายคู่ใจโปรดิวเซอร์ผู้น่ารักของเรา ครับ เรามา เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันก่อนนะครับผมไปเจอกันครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาถึงที่ตั้งของทีมงานแล้วฮะตอนนี้ทีมงานกำลัง แต่งหน้าแต่งตัวกันอยู่ เดี๋ยวเราจะรอตัดไปตอน ถ่ายทำกันเลยนะครับ อาจจะมีภาพบรรยากาศการทำงานมาให้ดูนะครับผม Hi ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง location ที่เราจะถ่ายแล้วนะครับ นี่เป็นโลสวยมากเป็นร้านคาเฟ่ เป็นร้านคาเฟ่นะครับ นี่เพื่อนโจร่าเริงมากเลยพระเอกของเรา ส่วนผมวันนี้รับบทเป็นผู้กำกับนะครับ อันนี้ก็เป็น พี่ๆนะครับผม เป็นพี่ๆที่ถ่ายด้วยกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ ไว้เจอกันนะครับผม Hi ทุกคนคราวนี้เราก็ถ่ายไปประมาณ2 ซีนแล้วฮะร้อนมากเหนื่อยมาก อันนี้คือทีมงานนักแสดงนะครับผม ที่มาถ่ายด้วยกันนะฮะ อันนี้ก็คือนักแสดงมือหนึ่งที่มากับเราฮะ อันนี้ก็พี่ๆนักแสดงนะครับผม ยังไงเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศการทำงานไปชมนะครับ เย้ทุกคนคราวนี้ผมก็ถ่ายงานเสร็จแล้วนะครับ โอ้เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้อง เหงื่อออกเยอะมาก เหงื่อออกมากคราวนี้ก็เหนื่อยมากเลยเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วโอ้ให้ทุกคนชมบรรยากาศที่แก่งเลิงจานจังหวัดมหาสารคามนะครับ เย้ทุกคนในที่สุดเราก็กลับมาถึงห้องแล้วนะครับ วันนี้ ถึงห้องแล้ว ตอนนี้ ก็ขอตัวไป อาบน้ำพักผ่อนนะครับ วันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ แล้วก็3คำสำหรับ นิสิตในยุคโควิด ก็น่าจะเป็น ออกข้างนอก ความหมายในคำนี้ก็จะเป็นอยากออกไปใช้ชีวิตข้างนอกบ้าง <laughs> ไม่อยากใช้ชีวิตในโลกออนไลน์มากเกินไปนะครับ ครับผมสำหรับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ บ๊ายบาย